มาเด้อจ้าพี่น้อง ลาบเป็ดจ้ะ ลาบเป็ด มื้อนี้มีลาบ ลาบเป็ด ต้มเป็ด ดอกแค ดอกแคคือสีนี้ว่าติ ข้อยไปล้างมาพี่แนง เอ้ย พี่แนง เอ้ย เว้าก็บ่ถ่อง ไปล้างมาเลยเป็นสีนี้ แล้วก็สายบัวมาแต่นา อันนี้ผักเขาเจ้าแถมมา ผักแถมมานำร้านลาบ ไอ้ใบบักกูดทอดกรอบกับบักพริก มา มา มื้อนี้มีลาบ มื้อนี้มีลาบ โอ๊ย ลืมสวัสดี อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี มื้อนี้บ่ได้พาหมู่เจ้าไปท่งไฮ่ท่งนาเด้มื้อนี้ มื้อนี้พากินข้าวมื้อนี้ มีลาบ <laughs> ฮู้แล้ว เว้าหลายเทื่อแล้วว่าติ หิวข้าวอย่างรุนแรง ใบบักกูดทอดกรอบ ลูกแมวแนมหน้า อีแม่กินหยังเลย ซดน้ำต้มเป็ด สุดยอด ตับเป็ด ตับเป็ด กล้องมันยับลงยับลงอีกแล้ว ใส่ขากล้องตัวนี้บ่ดี มันหยังเธอ แม่กินข้าวอยู่ พวกเธอกินแล้วพากันนั่งเล่นซื่อๆ ไปทุ่งนาก็ม่วนอยู่พี่น้อง สดชื่นดี บ่วุ่นวาย ลูกสาวบอกว่า ยับขากล้องขึ้นแล้วก็บิดให้มันเอียงๆ จักหน่อยว่าซั่น แล้วมันจะฝืดๆ มันสิเลื่อนลงยาก <coughs> น้ำต้มแล่นลงคอ ผักมิก ผักมิก ตะกี้อยู่เฮือนเจ้าของก็ปลูกอยู่เด้ สองสามต้น ให้เขาเจ้ามาเกตอันนี้ให้ รถไถเขาเจ้าละเกตต้นผักเม็กก็ออกไปนำ มันยังว่าตายแอกแหลกเลย อันนี้ยอดตูมป่า อันนี้น้ำต้มลวกมัน มีพี่น้องเพิ่นถาม เพิ่นบอกว่าดอกแคมันเป็นรสชาติจั่งใด แซ่บบ่ ขมจ้า ขม ผู้มักขมก็ว่าแซ่บ ผู้บ่มักขมก็ว่าบ่แซ่บ ฟ้าครึ้มเลยนี่พี่น้อง บ่หันแจ้งอยู่ มื้อนี้ฟ้าครึ้มมา กล้องข้อยก็เลยมืดเนาะ ลูกแมวก็นอนแงกหน้าแงกหลัง สิสงสัยแม่บอกกับไผจั่งซี้วะ อันนี้ผักแพว ผักแพวเหี่ยวๆ เอาก้านมันไปเหน็บกันนะ เทื่อมันเกิด เอาละ บิดคอแบบนี้ก็ยังบ่ฟัง มันยังลงไปอยู่ โพดอีหลีจ้ะ ขากล้อง ขากล้องทรยศ ซดฮ้อนๆ มีแฮงท้องยาวอยู่ แม่ หมาน้อยบักตุ้งเหน่งลงเรียบร้อยน้ำในอ่างปลาข่อยอีกแล้ว ผมมันดื้อคักซะหมาน้อยตัวนี้ ปลาเหม็นเยี่ยวมันตายบ่ล่ะ หรือน้ำในอ่างปลา แล้วมันก็เยี่ยวใส่ ดื้อๆ ถือรถตำมา เซาป่วย ตะกี้บ่ดื้อ ดื้อเลยบัดนี้ อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งนี่ดอก ไปจัดการหมาน้อยตัวนั้นก่อน มันอยู่ลงอ่างปลาข่อยอีกแล้ว เจ้าว่า แล่นไปแล้ว ซดน้ำรองคอจะคำบ่ ไปแล้วจ้ะ เอาลืมเอากระดาษทิชชู่มา คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะจ้า ได้ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกซับสไครบ์หลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่มีน้ำใจให้กันพี่น้อง ขอบคุณอีหลีอีหลอ คอมเมนต์ได้บ่ได้ตอบอยู่พุ้นเด้อ ติดอยู่หลังบ้านจ้า บายบาย